ไม่แน่นหน้าอกเดี๋ยวมันรั่ว
แน่นหน้าอก
เก็บเท้าไปไม่ไขว้เท้าไม่ไขว้ปล่อยธรรมชาติ
ตึง
นิ่งๆทำสมาธิได้
แหวก เท้า ต้องไขว้เท้าชิด
ไม่เป็นไร
ต่อไปพึงสงบจิตตั้งใจบัดนี้จากในชักบังสกุลตายขอสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายเคราะห์กรรมเวรกรรมทั้งหลาย ตลอดทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่อยู่ในกายนี้ร่างนี้จงหายไปตายไปจากกายนี้ร่างนี้อานิจจาวัตสังขาราอุปานทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโค
ลุกขึ้น โน่น จะให้เรานั่งไว้ อยากมานิด อยากเข้ามาได้ใช่นิดนึง อ๋อ
ถอดเท้าเหยียดตรง
ได้
ต่อไปพึงสงบจิตตั้งใจให้โยมนึกถึงบุญทานกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้รวมถึงวันนี้ได้มีศรัทธานำพระพุทธรูปนำสังฆทานภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัยมาถวายแต่พระภิกษุสงฆ์เรื่องบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายจะได้น้อมนำให้มาเกิดใหม่ในพระพุทธศาสนาธรรมภาพประคองหน้าคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตฐานที่นี้นั้นมีหลวงพ่อพุทธชินสีห์สมเด็จพระพุทธลือชาพระโมคคัลลาวิสายบุตรตั้งขอบรขอบารมีหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรเสด็จปู่กำหลงชุมพรเกียรติศักดิ์จันทร์ชิ้นพิรมมือทั้งครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์จงแผ่เมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงขอมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่ฐานคิดสิ่งใดไว้ที่ดีได้ประเสริฐแล้วขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอจงประสบโชคดีอาจิลังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติจุโท อาเปตวิญญาณโนนิลทังวะคาลิงคาลัง
โอเค ลุก ไปด้านโน้นกราบพระสามหนนะพระข้างไว้